เดี๋ยวพี่ส่งภาพนี้มาให้ผมเดี๋ยวผมจะไปยั่ว ในกลุ่ม ยั่วในกลุ่มตกปลา
วันนี้เราจะทำเมนู กะหล่ำทอดน้ำปลา นะครับผมจะสอนเทคนิควิธีการ แกะการปอกกะหล่ำให้ดูนะครับ นี่นะเขาจะมีก้นแบบนี้นะครับ ก็เฉือนออก เฉือนออกแบบนี้ เฉือนตรงขั้วเขา แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาค่อยๆลอกใบเขาออก แบบนี้นะครับ นี่ครับค่อยๆลอกออกมาแบบนี้ เพื่อนๆจะได้ กะหล่ำที่กรอบ หวาน เวลาที่เราไปผัด นะครับลอกออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เฉือนต่อแบบนี้ ฟังเสียงนะครับแค่เสียงก็กรอบมากเลย นะแบบนี้นะครับ เครื่องปรุงเราก็มีเท่านี้นะครับที่เห็นกะหล่ำที่เราปอกไว้เตรียมไว้ กุ้งแห้ง เราจะต้องเอาลงไปทอดก่อน กระเทียม แล้วก็น้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับเครื่องปรุงมีเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาทำ กะหล่ำทอดน้ำปลา แบบเหลา หรือภัตตาคารจีน ที่แสนจะอร่อยนะครับเดี๋ยวติดตามชมกัน กุ้งแห้งที่เราเตรียมไว้ เข้า ทำให้กุ้ง เหลืองกรอบ มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ พอ ได้แล้วเราก็ ตักพักน้ำมันไว้ ระวังนะครับอย่าทอดที่ฟูกุ้งของเราไหม้ ไปนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อน ใช้ไฟกลางนะครับ แปลงไปทางขวา ใส่น้ำมันลงไป การทอดกะหล่ำผัดน้ำปลาของเรา ตอนนี้นะครับใช้น้ำมันเยอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้น้ำมันเยอะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากที่เราทอดแล้วเนี่ย น้ำมันเขาจะอยู่คงที่ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับเมนูนี้ รอให้ร้อนนิดนึง ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะครับให้เป็นกลิ่นหอม ให้มีกลิ่นหอม ให้เหลืองนะครับ แค่นี้พอเร่งไฟ ใส่น้ำไข่ลงไปเลย ใส่คลุกเคล้าเขา ให้ทั่วๆ ให้โดนน้ำมันทั่วๆแบบนี้นะครับ นะครับโดนน้ำมันทั่วๆนะครับ ไม่เรียกว่าทอดครับเขาเรียกผัด อย่างนี้เรียกว่าทอด คลุกเคล้าไปให้ถูกน้ำมันให้ทั่วๆ อย่างนี้นะครับ ไม่ขนาดนี้แล้วปริมาณขนาดนี้แล้วเขาใกล้จะตลบแล้วเนี่ย นี่เราใส่เครื่องปรุงสำคัญลงไปเลยนะครับน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ราดไปที่กระทะนะครับเร่งไฟให้ร้อน ราดไปบนขอบกระทะแบบนี้ ราดไปทั่วๆนะครับแล้วปล่อยให้มัน มีกลิ่นหอมขึ้นมา มีกลิ่นน้ำมันกลิ่นไหม้ของน้ำปลา นะครับเมื่อได้กลิ่นไหม้น้ำปลาปุ๊บทีนี้ก็ เคล้าเลย จากนั้นนะครับเราก็เตรียมถ้วยที่เราทอดกุ้งไว้ใช้กุ้งโรยไว้ตรงนี้นะครับแต่ละแปลง เราก็จะนำ ที่เป็นใบ นี่นะครับ วางลงไป เราก็วางลงไปแบบนี้นะครับ เลือกจุดที่เป็นใบแบบนี้ ลงไปแบบนี้ ลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ตามตำรับ ภัตตาคารจีนเลยนะครับที่เขาเสิร์ฟกันแบบนี้ เพื่อนๆ ลองไปทำได้นะครับ จะทานอยู่กับบ้านหรือว่าจะ ทำต้อนรับ แขกผู้ใหญ่หรือทานกันที่บ้าน ก็สามารถทำ ได้นะครับใช้สำลีกดลงไป แบบนี้นะครับ กดลงไปให้แน่นๆเลยนะครับแบบนี้ จากนั้น จานที่เราจะไว้เสิร์ฟนะครับเราก็นำ พลิกคว่ำ คว่ำลง แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้กะหล่ำทอดน้ำปลาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้เลย น่าทานใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ส่งภาพนี้มาให้ผมเดี๋ยวผมจะไปยั่ว ให้กิน
ใจไลค์เลย